สวัสดีครับ พบกับผม Steve Off อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะพาไปดูนะครับกรอบป้ายทะเบียนว่ากว่าจะเป็นกรอบป้ายทะเบียนสวยๆแบบนี้นะครับผมมี process ในการผลิตอะไรบ้าง มีความพิถีพิถันแบบไหน และอะไรที่ทำให้กรอบป้ายทะเบียนของเราแตกต่าง เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะครับ
ขั้นตอนแรกนะครับนำแผ่นสแตนเลสนะครับขนาด 4x8 เข้ามาในเครื่องตัดเลเซอร์ของเรานะฮะตัดตาม drawing ที่เราได้ตั้งเอาไว้นะครับผม ส่วน process ในการตัดนะครับเราก็จะใช้ตัว pressure นะครับแรงดันสูง ตัวนี้ก็จะทำให้คุณภาพของงานตัดนะครับเนียบขึ้นดีขึ้นนะครับก็จะทำให้งานของเราคุณภาพดียิ่งขึ้นครับผม step ต่อไปนะฮะก็จะเป็นการพับขึ้นรูปนะครับผมตัวนี้เราก็จะต้องทำใบมีดเฉพาะนะครับสำหรับรอยพับตัวแรกก็จะพับขอบขึ้นมาให้เป็นรูปกรอบป้ายทะเบียนขึ้นมานะครับเนื่องจากของเรายังเป็น NC อยู่นะฮะยังไม่ใช่ CNC ก็จะต้องใช้ความชำนาญของช่างนะครับช่างต้องมีประสบการณ์ก็จะทำให้ชิ้นงานที่ได้ออกมาเป๊ะตามองศาแล้วก็ได้คุณภาพดียิ่งขึ้นนะฮะถ้าช่างไม่มีประสบการณ์นี่ตัวนี้รับรองเลยครับเกิดความเสียหายนะครับตัวนั้นเราก็ต้องทิ้งเลยไม่สามารถเอากลับมาผลิตเป็นกรอบป้ายทะเบียนได้นะครับผม ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็น welding นะครับคืองานเชื่อมนะครับเนื่องจากมันเป็นสินค้าเพื่อความสวยงามเราก็จะใช้ตู้เชื่อมไฟเบอร์เลเซอร์สำหรับเชื่อมงานสแตนเลสโดยเฉพาะนะครับนอกจากได้ในเรื่องของความรวดเร็วแล้วก็ยังได้ในเรื่องของรอยเชื่อมที่สวยงามยิ่งยิ่งขึ้นนะฮะนี่ก็คือแสดงถึงความประณีตของเราเลยนะครับช่างเชื่อมนะครับก็ต้องเป็นช่างที่มีประสบการณ์หลายปีนะฮะถึงจะเชื่อมงานละเอียดงานสวยงามแบบนี้ได้นะครับผม process ถัดไปจะเป็นการปัดเงานะครับเราก็ต้องใช้น้ำยาสำหรับงานสแตนเลสโดยเฉพาะนะฮะตัวที่ปัดเงาแล้วก็จะให้ความเงางามสวยนะครับเหมือนส่องกระจกเลยนะฮะ เราก็จะมาเข้าสู่ process การติดแผ่นอะคริลิกนะครับผมตัวนี้ก็เป็นอะคริลิกสำหรับกระจายแสงกาวที่เราใช้นี้ก็จะเป็นกาว PU เกรดคุณภาพสูงนะครับก็จะทนช่วยในการยึดเกาะได้ดียิ่งขึ้นนะครับ process ต่อไปนะครับงานติดไฟนะครับจริงๆตัวนี้มีหลายเกรดมากเลยเราทดลองมาหมดแล้วซึ่งตัวนี้จะเป็นเกรดที่ราคาอาจจะแรงหน่อยแต่ว่าคุณภาพที่ได้นี้การันตีได้เลยคุณภาพสูงมาก process ที่กล่าวมาตั้งแต่ต้นจนจบนี้ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับว่ายาชิดะของเรานั้นเป็นผู้ผลิตตัวจริงครับ
มีกรอบป้ายทะเบียนสวยๆแบบนี้แล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการรักษาน้ำยาที่ใช้ก็ต้องดูนะครับว่าอย่าใช้น้ำยาที่มีส่วนผสมของคลอรีนนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็จะทำให้เกิดการกัดกร่อนของผิวสแตนเลสนะครับทำให้เกิดสนิมขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานของกรอบป้ายทะเบียนของเราให้อยู่คู่กับเราไปนานๆนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe สำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ